สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับเป็นวันที่สิบสองเดือนพฤศจิกเอ้ยสิบสองกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลาสองทุ่มเก้านาที นะครับผมเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะวันนี้เรามีกำปั่นเดิมนะครับก้านยาว นะครับ มารีวิวให้กินกันอีกแล้วสำหรับคืนนี้ครับผม สุกแล้วด้วยนะครับ ใครสนใจทุเรียนกำปั่นเดิม นะครับ หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อชื่อว่า กำปั่นขาว ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีต้นพันธุ์นะครับทั้งสองลูกเนี้ยเรามีต้นพันธุ์นะครับแต่อันนี้เป็นทุเรียนก้านยาวโบราณนะระยะตูดแตกเดี๋ยวจะมากินกัน ทั้งสองลูกนี้ว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่าพี่สุวรรณครับพี่ปลดไข้ครับสวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวผมโทรหานะหลังจบไลฟ์ พี่สุวรรณเดี๋ยวผมโทรหาหลังจบไลฟ์นะครับ ก็ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึง เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะครับ
เหนียวเส้นเปิด
ต้องบอกว่า ตัวว้าวทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวกินเพื่อการศึกษาด้วยกับ พันธุ์นี้นะครับลูกนี้คือก้านยาวโบอ่าก้านยาวแบบโบราณนะครับระยะตูดแตก
แปดโมงแปด
นะครับ เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าก้านยาวเนี่ยถ้ากินให้อร่อยต้องมีระยะกินที่ตัดให้มันถูกจังหวะนะครับ
ก็ลืม
ถ้าเลยระยะเรียกว่าถึงตูดแตกแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวคืนนี้จะมากินให้ดูถ้าก้านยาวตูดแตกทำไมมันเป็นยังไง
มองจัด
นะครับ มันไปมันเป็นยังไงนี่ลุงหมู ลุงหมูไม่ได้ตั้งใจไว้ให้ตูดแตกนะลุงหมูลืม ลุงหมูลืมเก็บไว้จนลืมตัวตูดแตกนะครับก็ถือว่าเป็นการกิน ถือว่าเป็นการกินให้ทุกท่านได้ข้อมูลกับพันธุ์ก้านยาวที่ตูดแตกลูกนี้และลูกนี้ครับกำปั่นเดิม อ่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่ม ตั้งชื่อแบบชื่อเขาจะมีหลายชื่อนะกำปั่นเดิมนะครับหรือกำปั่นขาว ลูกนี้ ปลูกง่ายโตไวลูกใหญ่เนื้ออร่อย ยังไม่ต้องกินก็ได้นะครับผมทายไว้ได้เลยผมทายไว้ได้เลยนะครับถ้าตัดระยะถูกต้อง
ยี่สิบแปด
ลุงหมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมลุงหมู
พูดดังนิดนึงพูดดังนิดนึง
สวัสดีครับผมลุงหมูนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมาดูเนื้อกำปั่นกันกำปั่นเดิม
อ่าแล้วแต่เราเราเล่นก้านยาวก่อน
กำปั่นกำปั่นขาวนะฮะอ่า
กำปั่นเดิม เดี๋ยวเราเล่นที่ก้านยาวก่อนนะครับระยะตูดแตกเพราะว่าตูดแตกแล้วก็แกะซะเลยมันง่ายนะครับ
ดูแตกแล้วก็ฉีกเล็ก
ฉีกเลยนะครับ ก้านยาวระยะ ตูดแตก
เออเนื้อ เนื้อแห้งดีครับ
อ่าเดี๋ยวนี้นะทุกท่านดูนะ
งอมงอมสุดเลยฮะ
งอมสุดๆเดี๋ยวมาดูกันว่า
แกะง่ายดี
ทุเรียนที่เป็นพันธุ์ทุเรียนก้านยาวระยะตูดแตกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ฉีกได้เลยว่าง่ายดีกว่านะครับ
ต้องทำอะไรครับเพราะมันสี แย้มอยู่แล้ว
อันแง้มอยู่แล้วนะ
เนื้อดีเนาะแห้งดี
อ่า
เนี่ยดูเนี่ย เป็น
ลูกลูกนี้เนื้อดีเป็นก้อน
อ่าเป็นก้านยาวตัดแล้วนะมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลำยาวหล่นนะ
อ่าลูกนี้เป็นก้านยาวตัดลุงหมูบอกลูกนี้เป็นก้านยาวตัดนะครับแล้วก็ งอมจนตูดแตกนะครับไม่ใช่ก้านยาวหล่น ยังถือว่าอยู่ในระยะที่ เนื้อดี เนื้อดีนะครับเนื้อดีนะครับ แกะง่ายนะครับแกะง่าย เดี๋ยวรอกันรอกันนะครับ เรามีเรามีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ เริ่มแรกด้วยก้านยาวก่อนเพราะว่าเป็นระยะที่เรียกว่า สุกงอมจนแตกแตกแตกนะครับตูดแตก
แตกแล้ว
ใช่ครับแต่เป็นทุเรียนตัดนะเป็นทุเรียนตัดนะครับ
เนื้อตัดบ่มครับเออ
เนี่ยตัดบ่ม ดูนะครับฉีกง่ายๆนะครับฉีกง่ายๆนะครับโอ้โหแต่ยังถือว่าร่อนนะ
อืม
ร่อนดีนะครับจับเป็นก้อนดีนะครับผม อืม สีสวย สีสวยครับ แกะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดเลย
แกะนี้หน่อยนึงนะครับเหลืออีกหน่อยนึงก็เดี๋ยวมาดูสำหรับลูกนี้นะครับ ลูกนี้พิเศษคือพันก้านยาวระยะตูดแตก
ย่างงอมสุด
ระยะงอมตูดแตกเป็นทุเรียนตัดนะครับระยะงอมตูดแตก
นี่ฮะ
ปกติเนี่ย
โดนไม่แห้ง
ก้านยาวเนี่ย
นี่ฮะ
เราจะแนะนำที่เปอร์เซ็นต์การกินที่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับตัดมาแล้วจะเรียกว่ารสชาติพีคที่สุดที่ recommend นะครับแต่ครั้งนี้มันเลยมาแล้วจนตูดแตกแล้วนะครับ
ได้ค่ะตรงหัวใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวเราจะมากินกันอีกทีหนึ่งว่าถ้ามันเลยระยะแล้วเนี่ย รสชาติมันจะ เข้าใกล้เคียงจุดพีคไหมใกล้เคียงจุดพีคไหมนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับแกะหมดละนะครับ สีสวย สีสวยครับ แล้วก็ใช้คำว่าลูกนี้ใช้คำว่าร่อนนะ ร่อนดีนะครับร่อนดีนะครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยว ผมขออนุญาตหยิบให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่คือระยะตูดแตกสีก้านยาวก็ประมาณนี้แหละเนาะ
มันยาวสีเนี้ยมันไม่เข้ม
สีนี้แหละก้านยาวนะครับ
นานๆเนื้อไม่ไม่เข้มจัด
ลุงหมูชิมเลยครับ
เอาเลยทิ้งเลยเอาล้างมาใส่เปลือกนะ
เอาล่างก่อน
ลุงหมูเอาลังก่อนนะลุงหมูเอาลังก่อนนะให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ในระหว่างที่ลุงหมู นะครับหยิบลังผมให้ทุกท่านดูนิ่งๆนะครับนี่คือ ก้านยาวนะครับก้านยาว ในระยะ สุกงอม ตูดแตก แต่เป็นทุเรียนแบบตัดเปอร์เซ็นต์มานะครับ เดี๋ยวจะลองกินว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าถ้าก้านยาวถึงระยะนี้นะครับ ความอร่อยเขาจะ peak ลงนิดนึงเขาจะ drop ลงนิดนึงเพราะว่าระยะ peak เขามีระยะอยู่ ถ้าสุกงอมมันจะมีความ drop ลง
อ่ะ
เดี๋ยวลองกินกันเลย ลุงหมูเอา
กินดิ
เปิดทิ้งนี่ครับลุงหมูต้องกินสิครับลุงหมูอยู่หน้ากล้อง
อืม
ลุงหมูอยู่หน้ากล้องหมูต้องกิน กินโชว์นิดนึงโอ
กินต้องรู้แล้วกัดเลยเพราะมันงอม
้ กัดเลยนะอ่าเดี๋ยวให้ลุงหมูอธิบายคำแรกก่อน
มันงอมแล้ว อืม
ดังซวบ
อืมมันก็ดีเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อ่า
ไปกินจะหามหามให้มันกินงอม
มันก็จะเนียนๆ
อืมก็กินง่ายดี
แต่ใช้คำว่าระยะความเหนียวจะจะ drop ลงนะ
ดรอป
ความเหนียวความเหนียวจะลดลง เอ่อความเหนียวจะลดลงนะครับจะได้ความเนียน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 ครีมรุ่นๆ
ความหวานอ่ะหวานดี หวานหวานหวานเข้มข้นใช้ได้
ใช้คำว่ากินอ่ะเวลากินต้องดูดอ่ะ
อืม
นึกคุณนึกเอานะกินทุเรียนที่แบบสุกมากๆงอมๆอ่ะ เอ่อความความเหนียวมัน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 หายไปเยอะมากนะแล้วก็ คุณจะต้องเหมือนอารมณ์ดูดมันขึ้นมานะครับ อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะถ้าก้านยาวเนี่ยถ้าคุณจะกินเนี่ย มันมีระยะนะครับระยะกินเนี่ยมันจะต้องออกประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยนะตัดชึบมาแล้วก็แป๊บหนึ่งกิน จะเป็นระยะพีคของก้านยาวก้านยาวจะเป็นทุเรียนที่หนึ่งตัวที่ไม่ได้กินระยะสุกงอมนะครับ ก้านยาวจะเป็นทุเรียนที่ไม่ได้กินระยะสุกงอม
แต่ตกงอมเขาหวานดีนะเขาหวานจัดดี
อ่าแต่มันความพริกที่เรากินกันจะอีกแบบหนึ่ง
แต่ แต่มันดีอย่างไม่มันไม่เป็นปลาร้า
ไม่เป็นปลาร้า
อืมมันงอมแล้วก็งอมอร่อยอ่ะ
งอมอร่อยนะครับงอมอร่อย
อืม อืม
อืม
หวานดี
ความมันหายไปหน่อย
อืม
ความ ผมจะบอกแล้วความมันกับความเหนียวมันจะหายไปเยอะมากนะครับเปอร์เซ็นต์ความมันที่เรากินความมันนำความเหนียวของก้านยาวจะหายไปเยอะ นะครับระยะนี้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิก
ใช่
ที่กินก้านยาวกินตามที่เราแนะนำก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้กินเป็นความรู้เลยนะกินเป็นความรู้เลย
กินสุก กินสุกห่ามมันดีที่สุดแล้วครับอย่าอย่าอย่ากินงอมจัด
อืม หมูเอาไปที่กล้องนิดนึงครับ
แต่ถ้าคนที่ชอบทานงอมก็อร่อยครับ อ่ะมันก็อร่อยของ
ความเหนียวมันน้อยลง
อ่าความเหนียวความมันน้อยลดลงไปความหวานมากขึ้นเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง
ความหวานมันเพิ่มขึ้น
ครับผม
มันก็จะหวานจัดหน่อย
อาจจะว่าปกติเขากินที่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ครับ ก้านยาวสำหรับก้านยาว
คือคือระยะสุกไม่ใช่ระยะแตกแตกไม่ใช่ระยะงมขนาดนี้
ครับ
อืม สุกพอมีกลิ่นออกนิดๆเนี่ยทานอร่อยมาก
อ่านี่คือก้านยาวนะเรากินเป็นความรู้นะ
อันนี้มัน อันนี้มันตูดแตกกลิ่นฉุนละ
อ่านี่คือระยะตูดแตกแต่ให้ดูนะระยะตูดแตกก็ยังรักษาสภาพเนื้อดีนะครับ
มันก็ยังดีนะยังได้
อ่าเนี่ยดูให้เป็นอย่างนี้นะก็คือระยะตูดแตกนะครับอันนี้กิน เออคือต้องบอกว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่ารสชาติจะจะประมาณเนี้ยนะครับแต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ไลฟ์ให้ดูสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ยัง
แต่ถ้าคนชอบทานงอมก็
เออ
อร่อยครับ
กันก้านยาวยังไม่ถนัดนะ
อืม
แบบนี้คือก้านยาวแต่พีคสุดที่แนะนำจะ สุกหามนิดๆสุกหามหน่อยมีกลิ่นน้อยๆนะออกมา
สุกมาสุกหามหน่อยย้ายถึง ย้ายถึงกับตูดแตกย้ายถึงกับอันนี้
อ่า
ระยะนี้ ระยะนี้ทนทานชอบทานทุเรียนงอมๆมาดีอร่อย
โอเคครับได้ครับ
เพราะความหวานก็มันหวานมาก
อ่า ต่อไปนะครับนี่จะเป็นกำปั่นเดิม นะครับกำปั่นเดิม
กำปั่นเดิมกำปั่น
ลูกใหญ่
ปั่นขาวนะฮะ
ลูกใหญ่นะครับ
นี่มันจะตอบสีขาวนะครับกำปั่น
กำปั่นเดิมหรือที่ทุกคนรู้ในชื่อว่ากำปั่นขาวกำปั่นเจ๊ก แล้วแต่จะเรียกนะ
อืม
เดี๋ยววันไทยนี้เดี๋ยวเราตั้งเรียกกำปั่นเดิมบ้างไงกำปั่นขาวมีหลายคลิปละ ครั้งนี้เลยกำปั่นเดิมบ้างเอาเปิดชื่ออีกชื่อหนึ่งบ้างนะครับ รู้กันนะครับว่าลูกนี้กำปั่นเดิมหรือกำปั่นขาวเนี่ยเนื้อเขาจะเป็น
สีขาว
สีขาวแต่ไม่บอกดีกว่าให้ดู ใครสนใจสายพันธุ์นี้บอกเลยลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เรามีต้นพันธุ์จำหน่ายพรีเมียมพรีเมียมนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยนะครับผม กับพันธุ์ทุเรียนกำปั่นขาวนะครับจัดได้เลย ทุเรียนกำปั่นขาวเป็นทุเรียนที่ อร่อยอร่อยนะครับ อร่อยรสชาติดีมากๆนะครับสีนี่บริสุทธิ์ผุดผ่องมากๆบทุเรียนน้อยตัวมากนะครับที่สีดุดผุดผ่องขาวนวลยองใยเหมือนกำปั่นขาวไม่หาได้น้อยมากนะ
เรียนอ่อน
เอ่อน่าจะเป็นทุเรียนอ่อน <laughs> กระเทยเนื้อขาวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นมสดอะไรก็อีกเรื่องนะแต่ถ้ากำปั่นขาวนะครับกำปั่นเดิม เนี่ยนะครับ ขาวนวล ขาวนวลเต่งตึงน่ากินนะครับแล้วก็รสชาติแบบว่าพูดได้เลยว่า อร่อย อร่อยนะครับ
ก็อยู่ในตระกูลกำปั่นน้ำหมอนก็เลยครบเดิม
อืม อ่าหลังบ้านบอกว่าตระกูลกำปั่นนะครับที่ทุกคนรู้จักเนี่ยคุณบอกเอ้ยกำปั่นคืออะไรไม่รู้จักเลย หนึ่งในทุเรียนกำปั่นที่โด่งดังที่สุดที่เราทุกคนบนประเทศไทยรู้จักคือพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ
อยู่ในตระกูล
หมอนทองก็อยู่ในตระกูลกำปั่นนะครับแต่ใช้ชื่อว่าหมอนทองมันเหมือน เอ่อพันธุ์ทุเรียนกีบสมุทรที่ทุกคนรู้จักกบกบกบน้นกบนั้นกบนี้กบนั้นกบสุวรรณกบพิกุลกบอะไรเงี้ยแต่ก็มีพันธุ์หนึ่งที่ไม่ได้ใช้ชื่อว่ากบคือเขาเรียกว่ากีบสมุทร
ในตระกูล
อะไรแบบนี้มันก็อยู่ในตระกูลกบแล้วแต่ตั้งชื่อหมอนทองก็อยู่ในตระกูลกำปั่นครับ อยู่ในตระกูลของตัวนี้เหมือนกันนะครับเขามีไทป์ของเขาอยู่ นะครับแต่นี้คือ กำปั่นเดิม กำปั่นเนื้อขาว หรือกำปั่นเจ๊ก นะครับถ้าคุณสนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์นี้นะครับต้องบอกว่าทุเรียนสายพันธุ์นี้เนี่ย
น่าส
เป็นทุเรียนที่ตั้งแต่ลุงหมูเด็กๆอ่ะใช่ไหมครับลุงหมูรอบเล่าประวัติก่อนเล่าประวัตินิดนึง
ใช่ใช่ ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว มีมานานนะแต่เนื้อมันเนื้อมันขาวแค่นั้นแต่รสชาติมันดีครับ
เนื้อมันขาวแค่นั้นแต่รสชาติเนี่ยมันจี๊ดนะครับ
รสชาติหวานมันนี่
อ่าให้ดูอย่าเพิ่งเอามันเปลือกครับเอาอย่างในเปลือกนิดนึงนะให้ทุกท่านดูอย่างนี้นะ นี่คือกำปั่นขาวสีขาวนวลยองใหญ่นะครับแต่นี่คือทุเรียนสุกนะ
ทุเรียนแก่ครับไม่ใช่ทุเรียนอ่อน
ทุเรียนแก่ตัดแก่เปอร์เซ็นต์สุกนะครับโอ้หยดแล้วนะครับผมให้ท่านดูอย่างนี้นะ หมูฉีกนิดนึงครับ
ดูทรงลูกลูกก็ใหญ่
เนี่ยดูลูกใหญ่นะ ดูลูกนะ
ปักหมุดสไตล์
สีขาวสวยนะครับ สีขาวนวล
กลิ่นหอมหึง
รสชาติไม่ต้องพูดถึงครับ อร่อย อร่อยครับ กำปั่นเดิม กำปั่นขาวกำปั่นเจ๊ก คุณจะเรียกชื่อไหนก็แล้วแต่นะมันก็คือลูกนี้แหละนะครับ
คือพันนี้แหละ
มันก็คือตัวนี้แหละ มันคือตัวนี้แหละครับผมผมหยิบออกมานิดนึงนะครับ ให้ดูสวยๆให้ดูครับสวยๆแบบนี้
มีดจะร่วง
เดี๋ยวเราจะแกะ แล้วก็มาให้ทุกท่านดูนะครับ โพสต์นี้ไลน์นี้นะครับ พันธุ์ทุเรียนนี้นะครับขายด้วยต้นพันธุ์มีครับ สั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อได้เลยครับ สั่งซื้อได้เลยต้นพันธุ์มีจัดจำหน่าย รอเพื่อนสมาชิกเพียง ลากนิ้วแล้วก็บอกว่า สั่งซื้อพันธุ์นี้ครับผ่านไลน์แอปพลิเคชันของเรา ขายของนิดนึงเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์ปักหมุดมาให้นิดนึงครับผม
เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อทุเรียนมารีวิว่
อา ช่วยกันสนับสนุนนิดนึงครับอ่า ในการที่เราจะ เอาสั่งซื้อทุเรียนมารีวิวเนี่ย <laughs> เห็นไหมผมเหมือนจะได้เห็นคอมเมนต์นิดนึง มีไหมมีไหมมีคอมเมนต์ไหม
มองไม่เห็น
ยังไม่มีคอมเมนต์นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมหาไม่เจอ มันคล้ายๆมา อ่า เดี๋ยวตอบทีหลังนะครับไม่ไม่เห็นคอมเมนต์ สองภูนะ
อืม
สองภูนะครับ หลังจบไลฟ์นี้ผมกับลุงหมูนะครับก็จะไป
ไม่เบิร์ด
ไปเบิร์นนะครับไปวิ่ง วิ่งนะ <laughs> อ่าให้ดูนะครับให้ดูนิดนึงนะครับผมหยิบเลย อันนี้นะครับเป็นระยะสุก
เวลาทานระยะสุกหามครับ
ระยะสุกสุกสุกนะครับ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะครับ
อืม
กำปั่นเดิม กำปั่นขาวกำปั่นเจ๊กตัวนี้นะครับ คุณดูแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับสีขาวนวลสีขาวนวลนะครับ สี กับรสชาตินะครับรสชาติน่าทานผมชิมเลยนะครับหมูผ่าให้ดูเม็ดนิดนึง เผื่อใครสนใจปลูกพันธุ์นี้นะครับ จัดได้เลย
เขาสะสมอยู่แล้ว
อ่า อยู่ในกลุ่มสะสมอยู่แล้วนะครับ โอ้นี่นะครับผมกินเลยดีกว่า ชิมก่อนเพื่อนเลย อือหือ ผมบอกคุณนะ
เนื้อเยอะ
สัมผัสแรก จมเกี้ยว สัมผัสที่สอง
อืม
มันโคตรหวานเลย
หวานเข้มเลยครับ
โคตรหวานเลย
หวานมาก
ตรงข้ามกับสีเลย
ตรงข้าม
อืม
โคตรหวานเลย
ตรงข้ามกับสีอ่ะสีมันก็สีมันทุเรียนอ่อนแต่แหมความหวานดุดันกันดู
ตรงข้ามกับสีใช่ อือหือ
แล้วถูกหั่นมากรอบนอกนุ่มในมันจะมีรสกรอบมีรสนุ่ม
อ่า
อร่อยมากครับระยะเนี้ยมันขาวกำปั่น
ระยะนี้เรียกกรอบนอกนุ่มในนะครับ คุณกินหมอนระยะไหนกำปั่นนี้ก็กินได้นะ
นี่นะ อืม
อืมเสียงกรอบ
อือหือ
มันหวานจัด
อืม
อือหือ
อืมมันหวานหวานดิหวาน
กรอบนอกนุ่มในนะครับ
อืม
สีขาวนวล แต่จะใช้คำว่าเหมือนคุณ เหมือนคุณกินน้ำตาล เอ่อเหมือนเหมือนปกติเรากินทุเรียนเราผมเทียบแล้วกันนะ ปกติคุณกินทุเรียนเหมือนคุณกินน้ำตาลปี๊บอะ
มีรสกรอบรสนุ่มในในแม่เพราะมันมันถูกหั่นนะ
สีเหลือง นะครับ แต่ครั้งนี้เหมือนคุณเหมือนคุณกินน้ำตาลทรายที่จริงๆแล้วแต่จริงๆมันมีความหวานมาก
อืม
นะครับ แต่ไม่ใช่รสชาติน้ำตาลทรายนะ มันเป็นรสผมเทียบประหยัดประยางเฉยๆแต่ใช้คำว่า จมเคี้ยวแล้วก็หวานเลย
อืม
อือหือและกรอบกรุบกรุบนิดๆเพราะเป็นระยะที่เรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
แล้ว
อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อยครับผม อืม
ทุเรียนเนื้อขาว
ทุเรียนเนื้อขาวครับผม
อืมรสชาติ
เนื้อขาวมีกำปั่นขาวคันเลยขาว นมสดนมสวรรค์
อืม
อ่า มีหลายตัวนะครับที่เป็นเนื้อสีขาวที่เราจะจำหน่ายนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นกระเทยขาว กำบันขาวลูกนี้นะครับ
อืม
นมสด
นมสดนะครับ นมสวรรค์และพวกนี้นะ ลองดู แต่พันธุ์นี้ผมแนะนำนะครับ
ลูกใหญ่
คุณซื้อปลูกได้เลยเพราะว่า
แล้วลูกมันโตด้วยรสชาติก็ดีหวานจัด
ลูกมันโต เป็นทุเรียนโตไว เพราะว่าเป็นกลุ่มทุเรียนไม้เนื้ออ่อนนะครับ โตไวนะครับ ก็รูปทรงอะไรก็กินเหมาะกำปั่นน่ะกำปั่นลูกก็ใหญ่อยู่แล้วนะ
ลูกสวย
เนื้อก็มากนะครับตระกูลกำปั่นเนี่ย สีออกขาวนวลนะครับ ขาวนวลแต่ความ แต่ความหวานเนี่ย
เข้มข้น
มันผิดกับความรู้สึกที่คุณเห็น รสชาติมันผิดกับความรู้สึกที่คุณเห็นนะครับ รสชาติเนี่ยมันเข้มข้น นะครับ ความหวานมันได้ละ ความเนียนความกรุบกรอบ เพราะว่าระยะที่เรากินคือระยะกรอบนอกนุ่มใน นะครับ กับคืนนี้กับพันธุ์ทุเรียนกำปั่นขาวถ้าคุณสนใจนะครับ สั่งซื้อได้เลย ไลน์นี้ขายนิดนึงต้นพันธุ์มีจัดจำหน่ายทำพันธุ์จำหน่ายนะครับ เพราะว่ามันเจ๋งเราแล้วต้องทำพันธุ์มาจำหน่าย
ปีแล้วพันไม่พอ
นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยกำปั่นขาวปีหกปีที่แล้วนะครับ ปีหกสามเนี่ย
ไม่ได้ชิมเนื้อ
ขายไม่พอขายไม่พอครับ เพราะว่า
ไปชิมเนื้อเราต้องซื้อต้องซื้อพันธุ์ไปปลูกตรงนั้นนะครับเพราะเนื้อมันดีมากครับ
ใช่ครับ อ่า
มันอร่อยมันหวาน เนี่ยกรอบนุ่มยิ่งกินกรอบนอกนุ่มในโอ้โห สุดอร่อยเลยครับ
ดูดิ
เนี่ยเห็นไหม
ดูเนื้อดิ อารมณ์หมอนนะ
อืมอารมณ์หมอนกรอบนอกนุ่มในเนี่ย
อารมณ์หมอนนะ อารมณ์หมอนนะครับ
เนี่ย
มีความละมุนใช่ไหม
อืมนะ หวานขนาด ขนาดมันสุกหามๆมันยังหวานขนาดนี้อืม หวานจัง อร่อย
โอเค ฝากบอกเบอร์นิดนึงครับลุงหมู
สนใจนะครับพันนี้ฮะ มาซื้อได้ครับมีจำหน่ายครับ
มีจำหน่ายมีจำหน่าย
ไม่ใช่ลูกนะครับ ลูกยังยังไม่มี
ต้นนะครับ
มีมีต้นพันธุ์ครับ สนใจก็มาที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้า แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งครับ อีกเบอร์นึงก็ศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้านะครับสามเบอร์นี้ครับติดต่อมาเลยอยากได้ทาน ทุเรียนเนื้อขาวรสชาติหวานมันอร่อยก็คือกำปั่นขาวกำปั่นเดิมเนี่ยฮะตัวนี้อร่อยมากแล้วลูกใหญ่เนื้อแยะเนื้อหนา รสชาติดีครับ
โอเคครับนี่อย่างนี้นะครับโฟกัสดูนิดหนึ่ง อร่อยผมบอกเลย
อืม อร่อยนะทานทานนี่อร่อยมาก ได้หลายรสชาติ
คุณจุลธานบอกว่าเปลี่ยนเวลารีวิวเป็นอาหารหลังอาหารเช้าสิครับพอทานเสร็จแล้วทำงานต่อในสวน
มันได้รสชาติกรุบกรอบนิ่มนุ่ม <laughs> นุ่มนวลนิ่มกรุบกรอบนิ่มนวลอืม
พยายามจะเปลี่ยนเวลาอยู่ครับ
อ่า
สามรสชาติเลยครับ
ต้นจักบาทครับนะต้นสามร้อยครับต้นสามร้อยคุณสุดคุณสุเอ่อ
ตอนนี้มีโปรค่าส่งอยู่
มีโปรค่าส่งนะครับมีโปรค่าส่งนะคือครบสี่ต้นค่าส่งเหลือร้อยเดียวนะครับ ผมบอกโปรโมชั่นนิดนึงนะต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับรุ่นลงกล่องนะครับสั่งซื้อลงกล่องเนี่ย ซื้อครบสี่ต้นนะครับค่าส่งจ่ายเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับปกติปกต
ถึงสิ้นเดือนกุมภาหกสี่
ิปกติสามร้อย เดือนนี้นะครับซื้อครบสี่ทุกๆสี่ต้นนะครับจ่ายค่าส่งเพียงหนึ่งหนึ่งร้อยบาทโปรโมชั่นหมดสิ้นเดือน กุมภานี้นะครับ
ปีหกสี่
อ่าปีหกสี่ คุณอาจารย์บอกว่าเปลี่ยนเวลารีวิวเป็นอาหารเช้าสิครับพอทานเสร็จแล้วทำงานต่อในสวนทั้งวันเป็นการ burn ไปในตัวอ๋อ ถ้าผมเปลี่ยนเวลาเช้าเนี่ยคุณอาจารย์ไม่ได้อ่านไม่ได้ดูแน่เลยอ่ะ <laughs> เพราะลุงหมูเข้างานเนี่ยเข้างานลุงหมูลองพูดเรื่องหมูเข้างานกี่โมงครับ
โอ้ยผมลุงตีตีห้าตีสี่ตีห้าลุงก็ออกแล้วครับ
ปีสี่
<laughs> ผมพูดเลยนะ ถ้าจะคุณจะดูลุงหมูรีวิวตอนตอนเช้านะตีสี่อ่ะ <laughs> ตีสี่ตีห้าลุงหมูออกงานแล้วนะครับตีสี่ตีห้าลุงหมูออกงานแล้วนะครับแล้วก็มันเนี่ยเรามาดึกดื่นนั่นเงี้ย
เลิกงาน
เลิกงานแล้วก็มากินแล้วก็มาออกกำลังกายนะครับ
เลิกงานมา เลิกงานมาครับทานข้าวเสร็จกลับมารีวิวเนี่ยก็จะไปเบิร์นออกอีก
อ่าตกตกแล้วเนี่ยลุงหมูก็จะนอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็ตื่นตีสี่
นะประมาณนั้นนะประมาณนั้น
แล้วก็ตื่นตีสี่ออกมาทำสวนนะครับแล้วก็นอนสี่ทุ่มห้าทุ่มเหมือนเดิมก็เอาตีสี่เพราะฉะนั้นถ้ามารีวิวตอนเช้านะคือถ้าลุงหมูเข้าสวนปุ๊บนะครับอาหารเช้าไม่ต้องคุยนะ
อืม
คุยเที่ยงเลยคุยเที่ยงเลยครับ <laughs> จริง โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับถ้าคุณสนใจกำปั่นเดิมกำปั่นขาวกำปั่นเจ๊กลูกนี้นะครับจัดไปครับเรามี มีต้นพันธุ์ให้สั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทาง LINE ที่ผมโพสต์ไปได้แล้วก็แอดไปเลยครับสั่งซื้อ กี่ต้นก็ว่าไปครับเราลุงหมูตุ้ยพันไม้ครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ ว่าเราจะมีลูกอะไรมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูแล้วก็กินเป็นความรู้เลยนะครับ เราลุงหมูตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไปนะคอมเมนต์คุณสมบูรณ์บอกว่าสวัสดีครับผมมาช้า ก็ดูครับก็ดูผมจบไลฟ์แล้ว <laughs> สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ